ไปเบิ่งอัน ผู้ชายจะเก็บ ลูกริบพี่น้อง ริบ มันสุก มันแก่สุก งอมเต็มที่แล้วค่ะ บ่รู้ว่าเลาสิเก็บมาเฮ็ดอิหยัง ดู เขาว่า Vil du bruke den?
Kan lage saft.
Saft.
Saft. Eller sylte.
มันสุกงอมแล้ว มันบ่รู้ว่ามันสิเปรี้ยวคือเก่าบ่ ก็เปรี้ยวอยู่ แต่ก็มีความหวานอยู่หน่อยๆ สุกเต็มต้นแล้วพี่น้อง บ่มีหน่วยเขียวแล้ว หน่วยดำก็สุกเต็มต้นแล้ว ระหว่างรอไฟติดพี่น้องค่ะ อีนางสิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำพริกกินกันค่ะ น้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกเผาค่ะ พริกเผาตำเอง เบิ่งอีนางมัดผม สีกระเด้อกระเดิงพี่น้องค่ะ ซ่างมันเถาะ บรรยากาศตอนทุ่มหนึ่ง <laughs> พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนทุ่มหนึ่ง ฝนมื้อนี้นี่ถือว่ามีแดดอยู่นะ แต่ว่าฝนเพิ่งตกช่วง5 โมงแลง ตกปรอยๆ ค่ะ 5 โมงแลงถึง 6 โมง ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วค่ะ ก็มีแดดสลัวๆ จักหน่อยยามแลงเนาะค่ะเนาะ อีนางพาพี่น้องมาก่อไฟ สิมาคั่วพริกค่ะ สิคั่วข้างในก็เหลือตนพ่อใหญ่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นางก็ได้เฮ็ดงานอยู่ค่ะ ไปเฮ็ดงานอีก 2 มื้อก็ได้หยุดแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้จะเป็นหยังอีนางเฮ็ดงานอันพลาด บ่แม่นพลาดดอก คือมันลืม มีลูกค้าคอมเพลนพี่น้อง อีนางเฮ็ดห้อง stay over แม่นบ่ เมื่อวานนี่อีนางเฮ็ดเร็วแม่นบ่ เฮ็ดเร็วแล้วมันเสร็จเร็ว เสร็จเร็ว แบบว่าอีนางก็บ่ได้รีบบ่ได้ร้อนอิหยังดอก อีนางก็บ่เคยพลาดหั้นนะ ปกติแล้วจะเฮ็ดห้องเช็คเอาท์ออก หรือว่า stay over อีนางสิเซ็ตทุกอย่าง เซ็ตอันโคมฟงโคมไฟ อีนางจะเซ็ตนำทุกครั้ง แต่ว่ามื้อนั้นเป็นหยังลืม แล้วพลาดแค่ห้องเดียวเลยนะ พลาดห้องเดียวแล้วก็ลูกค้าคอมเพลน เจอจังหวะพลาดเจอจังหวะลูกค้าเรื่องมากนำพี่น้อง คนอื่นเขาก็บ่เห็นได้เซ็ตกัน บางคนเขาก็เซ็ตกันบ่ดีด้วยซ้ำไป เขาก็บ่เห็นได้ถูกคอมพงคอมเพลน จั่งว่าดวงความสิซวยพี่น้อง ซ่างมันเถาะ บ่แม่นเรื่องใหญ่โตอิหยังดอกค่ะ เฮ็ดงานมันก็ต้องมีมั่งแหล้วเนาะค่ะเนาะ มันจะให้มาเป๊ะๆ 100% มันก็เป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง <laughs> เฮ้ย อีนางเลิกงาน อีนางก็กลับบ้านเลยแล้ว อีนางบ่ได้ไปถามหมู่ซอยผู้ใด เพราะว่ามื้อวานนี่งานแต่ละคนบ่หลาย แล้วก็มีบางคนแบบว่าเสร็จแล้ว แต่ก็บ่กดห้องออกจั่งซี้ก็มีพี่น้อง อีนางก็เห็นอยู่เหลือสี่ห้าห้อง อีนางก็ย่างไปถามเนาะ อีนางแล้วงาน อีนางเลิกงาน อีนางย่างไปถามว่า เธอเหลือห้องจักห้องให้ฉันซอยบ่ เขาบอกว่าเสร็จแล้วว่าซั่น แต่ว่าห้องเขาบ่ได้กดออกซื่อๆ ก็มีจั่งซี้นะพี่น้อง เขารอเวลา อีนางก็บ่ได้สนใจแล้ว แล้วก็แล้ว กดออกอย่างเดียว อยู่เฮ็ดหยังเนาะ <laughs> อีนางสิมาพาพี่น้องคั่วพริกแห้ง คั่วหอม คั่วกระเทียม ใส่กระเทียมนำหน่อยหนึ่งพี่น้อง มันสิได้แบบว่าหอมๆ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดพริกเผาตำกินเองค่ะ เป็นน้ำพริกเผา อีนางมักกินค่ะ แต่ก็วิธีสิเฮ็ดมันก็ยุ่งยากอะนะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ยุ่งยากปานใดดอก แต่มันต้องมาเสียเวลาในการคั่วพริก คั่วพริกแห้งพี่น้อง คั่วพริกแห้ง คั่วหอม เดี๋ยวอีนางก่อไฟให้ติดก่อน รอเตาติดก่อนค่ะ บรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้อง โอ้ย อีนางคันคาง บรรยากาศดีดีไหม กระเทียมกับหอมเพิ่งไปซื้อมา ที่จริงว่าจะตำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าหอมบ่มี ลืมหอม ลืมซื้อหอม หอมก็คันว่าเป็นหอมไทย หัวหอมหัวน้อยๆ แดงๆ หัวน้อยๆ นะ มันสิแซ่บเด้พี่น้อง อันนี้อีนางใส่แบบหอมแบบหอมแขกแหม ซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็ได้แค่นี้ ก็บ่เป็นหยังค่ะ ใส่แทนกันได้ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่อีนางเอาไปละลายแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปละลายแล้ว ที่จริงละลายไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แล้วทีนี้พอมันเย็นแล้วมันก็แข็งคือเก่าอะนะ อีนางก็เอามาละลายใหม่ เพราะว่าคันว่าใส่เป็นก้อนมันตำยากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก อันนี้อีนางก็ต้มเด้ น้ำมะขามเปียกอีนางคั้นออกมาแล้วก็ต้ม ส้มๆ <laughs> อีนางคั้นก่อนเนาะค่ะเนาะ คั้นแล้วก็เอาไปตั้งเตาให้มันเดือดนะ ย้านท้องเสีย พี่น้อง ระหว่างรออันไฟติดก็แกะกระเทียมค่ะ เครื่องปรุงมีบ่ยากดอก ต้องบอกก่อนว่าอันพริกเผาสูตรนี้นี่อีนางไปได้มาจากบ้านผัวค่ะพี่น้อง แม่ผัวเฮ็ดให้กิน แม่ผัวเก่านั่นล่ะ เห็นว่ามันบ่ดีบ่ดี แต่ว่าแม่มันเฮ็ดกับข้าวแซ่บ อันนี้ให้อภัยอยู่ ให้อภัยอยู่ 30 เปอร์เซ็นต์ <laughs> เออ ลาวตำพริกเผาแซ่บแซ่บแหม ลาวเป็นคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บจ้ะ แม่ผัวเป็นคนเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ยามลาวตำพริกเผายามใดนี่ ลาวจะให้อีนางตำพริกนะ โอ้ย อีนางน่ะขี้คร้าน ขี้คร้านตำพริก เมื่อยแขนนะ เมื่อยแขน เมื่อยมือพี่น้อง <laughs> แต่ยามกินก็แซ่บค่ะ แฮ่งกินกับต้มจืดผักกาดดองนี่ โอ้ย เข้ากันขนาดเลย พริกเผา ไข่เจียว ต้มจืดผักกาดดองพี่น้อง ใส่กระดูกไก่ โครงไก่นะ โอ้ย มื้อนี้ยังบ่ทันได้อ่านหนังสืออ่านข้อสอบเลยพี่น้องค่ะ ปวดหัวกับข้อสอบใบขับขี่ โอ้ย มันอยู่เมืองนอกนี่มันยากคักอีหลีเด้พี่น้อง เออ จนกว่าสิได้ใบขับขี่ขับรถอยู่เมืองนอกนะ เป็นหยังเมืองนอกเขาคือบ่ค่อยมีอุบัติเหตุ ทุกคนที่จะขับรถได้นี่ก็ต้องมีใบขับขี่กันทุกคน บ่แม่นคือเมืองไทยเด้ มีรถขับ มีรถแล้วก็ขับได้เลย บ่แม่นเด้ บ่มีใบขับขี่ก็ขับไปนั่นไปนี่ได้ บ่แม่นเด้ <laughs> อยู่เมืองนอกบ่แม่นแบบนั้นเด้ ยากกว่า 10 เท่าเลย แกะกระเทียมจ้ะ ไปไฟติดแล้ว เดี๋ยวเราไปคั่วพริกกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง น้ำพริก เก็บไว้ได้โดนอยู่ค่ะ หรือผู้ใดสิเอาไปผัดก็ได้ เอาไปผัดใส่หมู หมูแบบหมูสามชั้นเจียวนะแหม หมูสามชั้นเจียวเหมือนเจียวเอาน้ำมันนะ แล้วก็เอาหมูที่เจียวนะ เอามาผัดใส่นะ โอ้ย แซ่บพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกเผา เผ็ดสะใจ กินกับข้าวยำข้าวพี่น้อง สุดยอดเลย อีนางซิมก่อน พริกมันเผ็ด จะต้องให้รสชาติมันออกหวาน เค็มตาม เดือดสะแมนตันเลย เดี๋ยวอีนางตักใส่โหล นี่ โหลน้อยๆ โอ้โหย ยำข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง อีนางกำลังซิมว่าสิใส่หยังเพิ่ม เอารสชาติให้มันแบบว่าเผ็ด คันว่าผู้ใดที่พริกเผ็ดโพดก็ให้ใส่น้ำตาลเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ให้ใส่น้ำตาลเพิ่มเอา ใส่ไปโลดบ่เป็นหยัง พริกมันเผ็ด พริกแห้งมันเผ็ด หรือบ่ก็ใส่หอมหลายๆ ค่ะ ใส่หอมเยอะๆ กันเผ็ด แก้เผ็ด แต่คันว่าเอาไปผัดแล้วมันความเผ็ดมันก็สิเซาลงอยู่ พริกหนูเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง มาซิมกัน อันนี้อีนางเอาไปผัด เอาไปผัด อันนี้แบบบ่ผัด อันนี้แบบผัด ยำข้าว ยำน้อยๆ พี่น้อง เพราะว่ามันเผ็ด ตะกี้นางกินแบบบ่ผัดไป แซ่บ เผ็ด อันนี้แบบผัด หอม เอาไปผัดหอมมาก แบบผัดมันจะลดความเผ็ดลงมาได้หน่อยนึง อร่อย เดี๋ยวจะไปฝากหมู่สองกระปุก เอาแบบบ่ผัดไป ให้เขาลองกินก่อน คันเกิดว่าเขาบ่มักก็ให้เขาไปผัดเอง ผัดใส่น้ำมันหมูหน่อยนึงพี่น้อง นี่นางมีต้มยำปลากระป๋อง ต้มยำมื้อเช้าเนี่ย ต้มกินกับข้าวมื้อเช้าเนี่ย ต้มยำปลากระป๋อง มากินข้าวรอบดึกกันพี่น้องค่ะ กินกับไข่เจียวนะ แซ่บ อร่อยมาก เก็บ ผัดแล้วเก็บกินได้โดนพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำพริกเนาะค่ะเนาะเฮ็ดน้ำพริกไปกินค่ะ ยามมีเวลาก็ มาคั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียม อยู่เมืองนอกก็นานๆทีเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดทีก็เฮ็ดแบบหลายๆเนี่ยค่ะเอาเก็บไว้กินได้โดนเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกนะคะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย